ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Stellar Blade กันอีกแล้วนะฮะสำหรับเกมเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นเกมตัวเต็มนะครับผมซึ่งมีการ collab กับ Nier Automata แล้วก็ Nikke นะฮะสำหรับใครอยากดูเนื้อหาส่วนไหนของเกมนี้ก็ บอกได้เลยว่าผมซื้อเป็น Complete Edition ก็คือจัดหนักจัดเต็มเห็นหมดแน่นอนนะฮะก็จะเป็นไงก็ไปรับชมกันเลยนะฮะ ก็สำหรับตัวเต็มนี้ที่มันเพิ่งออกมาใหม่จริงๆก็ต้องเล่นใหม่ตั้งแต่แรกนะฮะแต่ว่าผมเล่นมาถึงตรงนี้เรียบร้อยก็อาจจะต้องสู้กับบอส ตรงช่วงสุดท้ายของ demo ใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ไม่น่านานเท่าไหร่นะ ของที่ผมอัปเกรดก็อัปเกรดหมดเรียบร้อยนะฮะไม่น่ามีอะไร ก็ไปกันเลยนะฮะไปต่อกันโลด กับตรงนี้ประตูนี้ก็เปิดไม่ได้นะฮะผมมาลองมาเปิดแล้วตอน demo ไม่ได้มาเปิดกดไม่ได้จริงๆอ่าแล้วก็มากันอีกครั้งนะฮะ แม่กับชุดใหม่ฉายไหลกว่าเดิม ดูนั่น นั่นมัน ตัวอะไรนี่ ไม่ธรรมดาจริงแม่ง สายฟ้าด้วย เย้ย แบ็คแท็ก
アダム、下がってて。
อดัมถอยไป Come on ยังไงอืม เฮ้ยหลบ ทันทัน แต่ใครที่เคยเล่นนิเกะนะฮะก็จะมีมินิเกมอันนี้ด้วยนะฮะ อืมผมก็ได้ไปซ้อมฝีมือมาจากการเล่นนิเกะนี่ฮะ อืมอืมจริงๆผมก็ซื้อมาตั้งแต่วันที่สิบสามนะฮะแต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้เล่นวันนี้จริงๆผมก็ไลฟ์ไปด้วยนะฮะ ไลฟ์ช่วง ที่ต้องเล่นใหม่ เออ อืมระเบิดซะหน่อยไป เออเออยังไงยังไง เออ หลบโอ้โหหลบไม่ทันบ้าเลย เย้โอ้โหโอ้โห อืมหลบ หลบ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออ ยังไงยังไงยังไง เออโอ้โหมันกี่ทีวะเนี่ย หายฮิว ไม่เอาแน่ ไม่อยากตายโอ้โหทำไมหลบไม่ทัน ชิบหาย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังไงอืม โอเคโอเคได้อยู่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  อืมเออโอเคได้อยู่ได้อยู่ อืม อืมได้อยู่ ยังไงยังไงไง เฮ้ยโอ้โหบ้าเอ้ย หายด้วย มา โอเคเราก็ไปล่อที่ข้างหลังมันฮะ ระเบิดไปอีกรอบนึงเอ้ยไม่โดน โอ้โหบ้าเอ้ย หลบหลบ โอ้โหหลบมาโดนอืมเจ็บอะตีโดนจิ้ม เออ จ้วงเจ็บเลยอีกทีหนึ่งก็ตายเนี่ยตาย แหม่วันเทคพอนะฮะตัวนี้เฮ้ยหลบหลบหลบไม่ใช่กันกดผิด เออ ปาดไป แหกฮะอันนี้ เบิ่มเลย
<laughs> まさか倒すとは驚いたよ。
เธอจัดการมันได้อีฟน่าทึ่งมาก
アルファネイティブじゃなかった。
มันไม่ใช่อัลฟาเนติบา
まあそうだが、強い相手ではあったな。
ไม่หรอก แต่ก็ยังแข็งแกร่งอยู่ดี
敵は手強くなる一方だ。
เรื่องมีแต่จะยากขึ้นเท่านั้นแหละ
かもね。
ก็อาจจะ
それより
ยังไงก็แล้วแต่
次はどっちに向かうの？
ช่วยบอกเส้นทางต่อไปให้ฉันทีอดัม
ああ、待ってくれ。
ได้สิ
マップデータを見てみる。
เดี๋ยวนะขอฉันดูแผนที่ก่อน อ่ามาต่อนะฮะ
直線距離で言えば
ถ้าตรงไปทางนี้
記録保管庫はそう遠くない。
หอเก็บบันทึกก็อยู่ไม่ไกลหรอก
だが辺り一帯が水没してる。
แต่บล็อก ทั้งบล็อกก็จมอยู่ใต้น้ำอ๋อ
何か策を考えないとな。
ต้องหาทางข้ามไป
通れる道がないってこと？
いや、待て。
อืมจะบอกไม่มีทางกันเลยเจอทางแล้ว
石像の後ろに看板があるだろう。
เห็นป้ายตรงนั้นไหม
あそこにある輸送設備を使えば行けそうだ。
มีอุปกรณ์ส่งตรงให้เธอใช้ได้อ่า
本気？
เห็นนะ
ずっと放棄されてた設備なんて動くはずがない。
แต่คิดว่าอุปกรณ์ที่ทิ้งร้างไว้อย่างนั้นจะใช้ได้งั้นเลย
物資キャンプだって無事だったろ。
เนี่ยแคมป์เสบียงยังอยู่ในสภาพดี
何事もポジティブにいこう。
มองโลกในแง่ดีเข้าไปสิ
ポジティブね、そう。
เอ๊ะเออมองโลกในแง่ดีก็ได้ แหม อืมของเต็มเลย มีอะไรบ้างเนี่ยไม่รู้ว่า <laughs> ไม่รู้เอาไปใช้อะไรด้วยนะผมเนี่ย เฮ้ยมันมีถังระเบิดด้วยเหรอโอ้โหตรงนี้ได้มาแบบ ใช้ถังระเบิดบ้าง น่ารุนแรงน่าดูไม่เป็นไรฮะมันจบไปแล้วก็ให้มันจบไปฮะ เปิดใช้งานแคมป์ อืมเปลี่ยนเพลงสักหน่อยมีเพลงใหม่เข้ามาด้วยฮะอย่างเช่นเพลงเบอร์นี้ ตุ้ง ตุ้งตุ้งตุ้ง เพราะเลย โอเคผมอัพเสร็จเรียบร้อยนะก็เป็น skill นี้ที่ผมอัพไปนะฮะเป็นเอ่อ สามารถใช้ได้หลังจากที่ศัตรูพยายามใช้ท่าโจมตีรุนแรงผลักศัตรูออกไปและก้าวถอยหลังเพื่อเพิ่มพลังโจมตีระยะไกลชั่วคราวพร้อมเผยให้เห็นจุดอ่อนของศัตรูบางชนิดอันนี้เหมือนจะเป็นแบบว่าถ้าเกิดมันแบบ เป็นสีม่วงเงี้ยมันจะถอยออกมาได้ฮะ เอออันนี้สีฟ้าใช่ไหมอันนี้สีม่วงอ่า แล้วก็อันนี้ที่ผมอัพมาด้วยก็คือถ้าเกิดหลบหลีกสมบูรณ์ อ่ากด เอ๊ะหลังหลบหลีกอ๋อหลบหลีกสมบูรณ์ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะเดี๋ยวลอง test แป๊บนึง อืม แล้วก็กดค้าง โอ้โฮ แทงนะ แทง เออ ใช้ได้ ๆ ๆ โอ๊ย โอเค ก็ไม่มีอะไรครับ เออ บางอันผมอาจจะไม่ได้เทสให้ดู เพราะว่า อ่า อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นสถานการณ์จริงมากกว่านะ เออ ก็นั่งพักสักหน่อยนะครับ อืม ฟื้นฟู มีอะไรให้ซื้อบ้าง ผมว่าผมซื้อระเบิดสักหน่อยนะ ใช้เสียเยอะเลย โอเค แล้วก็ซื้อนี้สักหน่อย แหม มีติดตัวไว้ก็ดีเหมือนกัน โอเค น่าครบแล้ว ไปกันดีกว่านะครับ นี่คงจะเป็นทางต่อนะครับ มีมนุษย์นะครับ มนุษย์นอนแห้งอยู่นะครับ อะไรอะ ความทรงจำของท กองทหาร สองศูนย์สี่ ฉันรอดมาจาก ไอ้ เอ่อ <coughs> ไอ้อาปัดโดนนั่นมาได้ คืออะไรอะ ฉันรอด ทีนี้ก็เหลือแค่ต้องออกไปจากตึกนี่ แล้วเจอกันที่จุดนัดพบ เออ หมายถึงตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ หมายถึงตัวที่เราฆ่าไปเปล่า น่าจะใช่นะ ตรงนี้มีของด้วยครับคุณผู้ชม ก็ใครที่อยากดูช่วงที่ผมเล่นใหม่ก็ดูที่ไลน์ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมบอกซ้ำอีกทีก็ได้ อือ อืม ยังไง ยังไง เฮ้ย ถังระเบิด ถังระเบิด อืม อื้อฮือ ตัวแตก ไอ้ตรงนี้ที่มันประตูล็อกนี่หว่า เออ ผมเปิดไม่ได้นะตรงนี้ตอนแรก อ่า ขอแป๊บนึงนะ เช็คของนิดนึง โอเค ไม่มีอะไร อืม เออ เฮ้ย โอ้โฮ อืม parry อืม เริ่มเซียน เริ่มเซียน โอเค หมด เราเปิดประตูก่อนนะครับ ตรงนี้เผื่อได้กลับมาใหม่ อืม เปิด เราคงยังไม่ต้องใช้แคมป์ตอนนี้หรอกมั้ง เออ เราไปกันต่อดีกว่าครับ เออ เออ อืม แทง แทง เรียบร้อย เออ น่ามีเก็บของอัตโนมัตินะ ขี้เกียจกดเก็บจริง โอ้โฮ เพียบเลยครับ เพียบเลยตรงนี้ อืม ลุงนี้น่าจะอัป เอ่อ แทงหลังมานะ โอ๊ย ๆ โอ้โฮ อืม เออ โอ๊ย โอ๊ย ๆ ๆ เฮ้ย ๆ ๆ ๆ เฮ้ย หลายตัว หลายตัว อืม หลายตัวอย่างงี้ก็ต้องจัดเลย ไอ้ตัวนั้นไม่มีแขนครับ อืม ตัวอะไรฮะ ตายเสียเถอะ เฮ้ย พลีชีพเหรอ โอ้โฮ ตัวพลีชีพ Cricket Boomer นะฮะ โอ้โห ทนพีชีพได้ เอ้ย ตรงนี้มีของ อะไรอ่ะ What Exo Exo Pipe อ่า เป็นตัวกำหนดสไตล์การต่อสู้อะไรสักอย่างนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราลองใส่ดูนะ อ้าว เพราะมันใส่ได้ช่องเดียวเนี่ย โอ้ นี่ผมมีของมาเพิ่มเยอะเลยเนี่ย ลดความเสียหาย อ่า ไม่จำเป็นนะฮะ พลังโจมตี combo attack อ่า นี้ผมว่าดี ดีมาก อันนี้ ระดับสองขึ้นไปเหรอ อันนี้ อ่ะ ใส่เลยฮะ Exotic รุ่นเซนนะฮะ อะไรสักอย่าง เราใส่ไปก่อนนะฮะ แต่ตอนนี้ เอ่อ ผมเอ่อ บอกในไลฟ์เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวบอกในคลิปด้วยกันว่าตอนนี้มีชุดเข้ามาใหม่นะฮะ นี่ แล้วก็ชุดที่ผมใส่อยู่เนี่ย เซ็กซี่ไหม เดี๋ยวเปลี่ยนบ้างแล้วกันนะฮะ พอดีเล่นในไลฟ์ก็เล่นแต่ชุดนั้นนะฮะ อ่า เรามาลองใส่ชุดนี้กันบ้างนะฮะ เดี๋ยวซิว่ามีอะไรอีก อ่า สแกน เราต้องขยันสแกนหน่อยนะฮะ ตรงนี้เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีของซ่อนอยู่นะฮะ อืม ชุดก็แบบว่าน่ากลัวจริงๆ เหมือนแบบจะติด ติด ติดเหลือง ติดเรท จริงๆช่องผมก็ยังไม่เคยโดนหรอก แต่แบบผมกลัว กลัวแบบว่าเห็นมีคนบอกว่ามันเคยมีโดนมาบ้าง อืม เอ้ย กัน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ทำไมทำงี้ฮะ พ่อหนุ่ม อืม เออ โอ้โห สามที่อะ อืม เออ อืม อืม กันแพรรี่ เออ เรียบร้อย อันนี้เปิดได้ไหม ต้องใช้รหัสปะเนี่ย เอ้า อันนี้เปิดไม่ได้เลย ต้องไปเก็บของก่อน อื้อหือ ตัวนี้ต้องรีบจัดการเลย ตัวบูมเมอร์ เออ ตัวนี้ก็ด้วยฮะ อืม เฮ้ย เอ้ย อื้อหือ หลบก่อน หลบก่อน เอ้ย โอ้โห โอ้โห กันไม่ทันในบ้าเลย อืม ไม่เป็นไร ตายได้เหมือนกัน level up เลยฮะ ตรงนี้มีฟิลนะฮะ น่าจะต้องเอาไปใส่ตรงนู้น อืม จัดไปฮะ เก็บมา ฟิวชั่น ฟิวชั่น เอ่อ เซลล์นะฮะ แหล่งกำเนิดพลังงานแบบไร้ขีดจำกัด ใช่ไหมเนี่ย น่าถูกต้องนะฮะ โอเค ไม่มีของก็ไปกันต่อนะฮะ เฮ้ย ต้องใช้สองอันเลยเหรอ?
ยังเปิดไม่ได้นะต้องมีอีกอันหนึ่งผมได้เก็บมายังไม่รู้ อ่าไม่มีนะ เฮ้ยอันนี้เปิดได้แล้ว ผมต้องเคลียร์ศัตรูก่อนถึงจะเปิดได้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเนี่ย Fusion Cell อืมพอดีเลย เปิดได้แล้ว โอเคผมขอเช็คของรอบๆนิดนึงนะอ่านี่ไงมีของ อืม ผมรู้ว่าคุณผู้ชมอยากให้ผมตัดคลิปบ่อยแค่ไหนแบบว่าตัดช่วงสำคัญอะไรเงี้ย เฮ้ย อะไรอะ ทำไมชี้ไปทางนั้นครับ มีอะไรตรงรูปปั้นนั้นหรือเปล่า อ่าเราเปิดใช้งานนิดนึงนะ หยอดเหรียญ อัพ skill สักหน่อยอ่ะมีหนึ่งแต้มอัพอะไรได้บ้างเนี่ยหนึ่งแต้ม อ่านี้ ผมอยากได้อันที่แบบ เอ่อ อันนี้ก็ดีนะ X ค้างแล้วก็ Y นะฮะหลังจากปัดป้องเสร็จสมบูรณ์ลองดูดีไหมคุณผู้ชมอันนี้ผมก็เคยอัพใน demo นะ อ่าเอาเราเอาไปใช้ได้ อืมจัดไปฮะ อืมชอบเพลงอ่ะเพลงเพราะ ของน่ายังไม่มีอะไรให้น่าซื้อเนอะ เดี๋ยวเราจะมามาดูฝั่งนี้ก่อนนะฝั่งนี้น่าไม่ใช่ทางไปต่อ อาจจะเป็นทางฟาร์มนะ อ๋อไม่ดิเป็นทางไปต่อแน่นอนหรือเปล่า อืมเช็ครอบๆก่อนนะ ไม่มีทางให้ไปเฮ้ย อะไรอะ โอ้โห แสดงว่านี่คือทางไปต่อฮะ หืมบอสเหรอ เอาเลยเหรอ ไม่ใช่นะไม่ใช่ ไม่ใช่บอส โอ้ เอ้ยโอ้โหโอ้โห บ้าจริงบ้าจริงอันนี้ เฮ้ยหลบ อ้าวกดผิด โอ้ยโอ้โห บ้าเลยไม่ไม่ค่อยช่ำเลยเว้ยไม่ค่อยช่ำเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ยังไงยังไงยังไง ฮึบอืมเฮ้ยมันต้องกด X ค้างแล้วก็อันนี้ อืมแล้วก็อันนี้หลบไปข้างหลังแล้วก็ฟันเออ เออต้องใช้เวลานิดนึงนะถึงจะเซียน ของแบบนี้ ดีที่ไม่ใช่บอสนะแหมนึกว่าเจอบอสเร็ว เดี๋ยวเราสำรวจเอ่อรอบๆก่อนได้นะไม่เป็นไรของแบบนี้เรากลับมาใหม่ได้อยู่แล้ว อ่า พวกนี้ อื้อฮือ มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก โอ๊ย บ้าเอ้ย ทำไมทำอย่างนี้ฮะ เออ ไอ้ตัวนี้ อืม แพรรี่ เรียบร้อย เช็คกล่องนิดนึงอ่ะ มีของ มีอะไรอีกไหมแถวนี้ แหม สายฟาร์มแบบผมนี่ไม่พลาดอยู่แล้วฮะ ต้องไม่พลาด เออ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ เมื่อกี้พีชีพเหรอ อืม ตรงข้างในนั้นมี เอ่อ เหมือนซากคนนะ เราเข้าไปดูนิดนึง โอเค มีซากนิเกะอยู่ฮะ เอ่อ ขอดูหน้าชัดๆหน่อยสิ อื้อหือ ตาขาวเชียว น่ากลัวจัด มาฮะ ขอรับความทรงจำของ ของคุณ เก็บไว้ในอ้อมอก
汝の尊き記憶
ขอให้ความทรงจำของคุณ
永遠にあれ。
คงอยู่ไปชั่วนิรันดร์ อืม เมื่อกี้ <chuckles> ของคุง ของคุณนะ แหม พูดไม่ชัด เฮ้ย ได้ของดีมาเฉย เราได้อีกอันหนึ่งเราก็เหมือนจะอัปเกรดได้แล้วนะ เมื่อกี้ อืม ตัวมนุษย์หินเหรอฮะ เฮ้ย ยังไง อืม ผ่านเว้ย เออ อะไรอะ อะไรอะ นั่นอะไร โอ้โห ศัตรูประเภทใหม่เหรอ Cannon Guardian อืม สมชื่อจริงๆ อันนี้คือ เริ่ม เจาะระบบเหรอ คืออะไรอะ อ๋อ โอ้ย สนุกดีนะ โอเค เป็นแบบไม่ต้องใช้รหัสนะฮะ เป็นแบบกดออดิชั่นอันนี้ ตุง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  เฮ้ย อะไร อะไร ตัวอะไร หืม หืม ให้ของหรือเปล่าอันนี้ โอ้ ว้าว ให้ของจริงด้วยฮะ
今のは一体何？
เมื่อกี้มันอะไรอ่ะ
異物を集めるドローンだ。
มันคือเครื่องจักรที่เก็บสะสมของมีค่า
貴重だから
มันหายากนะเพราะงั้นถ้าเจอสักอันก็เก็บไว้เลย
見つけたら逃さないようにな。
โอเค ตรงนี้เป็นทางต่อหรือเปล่าฮะ อ๋อไม่ มันเป็นทางฟาร์มนะฮะ แต่ว่ายังไงเราก็ต้องกลับมาปะ โอเคเรามาฝั่งนี้ต่อนะฮะ เป็นฝั่งที่ เอ่อ ที่อีฟข้ามมาไม่ได้เนาะ ตอนแรก ว่ามันเป็นทางเชื่อมกับไอ้ฝั่งที่เราไม่ได้เดินเมื่อกี้หรือเปล่า อ่า ตัวอะไรกันเนี่ย แคนนอนเหรอ แคนนอน เอ้แคนนอนบอล มาอันนี้ อืม แพรรี่ เอ้ย ผม ผมลืมเลย อืม มันต้องยังไงนะ เอาใหม่ดิ อืม แล้วก็ฮึบ เออ อ๋อ มันต้องกดอย่างนี้ โอเค คือกด X ค้างแล้วมันจะแบบพุ่งไปฮะ แล้วกดสามเหลี่ยมอีกทีนึงมันจะพุ่งกลับมา ครับผม อื้อฮือ ชุดอีฟนี่คือแบบโคตรจะเด็ด อะไรอะ The Truth บทความที่สาม The Truth จักรกลสังหารของออก้า ความโหดร้ายอันน่าตกตะลึงของกองทหารรับจ้าง ภายในสังกัดบริษัทออก้า แอโรสเปซ เผยแพร่เป็นครั้งแรกที่นี่ พร้อมหลักฐานเด็ดจากจุดเกิดเหตุ เนื้อหาเชิงลึกเกี่ยวกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อันโหดร้ายในประเภท ในประเทศโลก ที่สามของกองทหารรับจ้าง นี่เป็นความตั้งใจของออก้า แอร์เพแอโรสเปซ Aerospace เหรอ Aerospace เออ หรือไม่ ตำแหน่งของข้อพิพาทของแหล่งทรัพยากรในปัจจุบัน พวกมันคือจักรกลสังหาร มันไม่มีความปราณี ข้อเท็จจริงอันน่าสะพรึงได้ถูกเปิดเผยจากคำให้การของผู้รอดชีวิต รายงาน Exclusive จากนักข่าวของเรา ควิน เฉพาะใน The Truth อื้อหือ บทความที่สามนะฮะ เป็นแบบบทความที่เล่าถึง เอ่อ สิ่งที่น่ากลัว เอาว่าเดี๋ยวเรามาเช็คตรงนี้ก่อนนะ อ่า มีคนนอนแห้ง เสียงตะโกนใส่ท้องฟ้า เน็ตเวิร์กถล่มแล้ว ท้องฟ้าลุกเป็นไฟ โคโลนีแตกเป็นเสี่ยง Mother Sphere อยู่ที่ไหนกัน ทำไมโคโลนีถึงตกลงมาที่โลก ตอบที Mother Sphere ขอเป็นครั้งสุดท้าย ทำไมล่ะ ทำไม ท่านสัญญาว่าจะช่วยให้เรารอดพ้น นี่ อ่า <laughs> มันเป็นเรื่องโกหกงั้นเหรอ โอ้โห ตะโกนใส่ท้องฟ้านะฮะ ตะโกนจนแบบว่า แห้งเลย บางคนก็สิ้นหวังกับ สภาพที่นี่สินะ อืม ไปเลยฮะ โดนไหม อืม เมื่อกี้มันถังมันกระเด็นไปได้ไงเมื่อกี้ เมื่อกี้โดนด้วยนี่คือเท่เลยนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห บ้าเอ้ย มันยังมีเลี้ยวด้วยเหรอเมื่อกี้ โอเค ไปกันต่อ เฮ้ย มนุษย์เต็มเลยฮะ อืม มาหน่อยดิ เออ โอ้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 แคนนอนแคนนอน เออ เรียบร้อยแห้ง มาดูคนนี้หน่อยสิ ได้อะไรอ่ะ เหมือนจะได้เป็นเงินป่ะเมื่อกี้ อ่า ได้เออร่างพลล่มนะพลล่ม ขอเก็บไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ บอดี้คอร์ เย้ เพิ่ม เอช พี สูงสุด อืม โอ้โห เพิ่มเยอะอยู่นะ คุณผู้ชมครับ ผมกลับมาแล้ว แล้วเจอทางอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราลองไปดูนะฮะ นี่ตรงนี้มันปีนได้นะคุณผู้ชม เออ บางทีมันก็มีจุดปีนนะ ผมก็มองไม่เห็น คือในไลฟ์อะผมก็เพิ่งสังเกตหลายจุดเหมือนกันที่แบบว่า ก็ใครที่อยากรู้ก็ไปย้อนดูได้นะฮะ มันก็เป็นมีจุดปีนที่ผมไม่ได้ปีนมาบางจุดบ้าง ก็จะมีของอะไรอย่างงี้ให้เก็บ ก็ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญหรอก ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ถ้าใครที่ไม่ได้ดู อ่า อันนี้ก็ไม่รู้เป็นของอะไรฮะ มาฟาร์มนิดนึงนะฮะ มีชีวิตไหม ไม่มี อืม มีแน่นอนว่าแล้ว เอ้ย ฮะ ไม่ทำงี้ เออ เฮ้ย ยังไง เอ้า โอ้โห บ้าเอ้ย กดหลบเร็วไปหน่อย โดนสแมัชเลย เรียบร้อย มีให้ขึ้นไปอีกเนี่ย เราขึ้นไปดูหน่อยสิ ดูเหมือนเป็นเกมแนวสำรวจมากกว่า เอ่อ เดินเนื้อเรื่องนะเนี่ย มา อืม ยังไง เออ เรียบร้อย เดี๋ยวดูหน่อยสิ มีอะไรอันนี้ บันทึกนะฮะ โปรดตรวจสอบขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยอย่างละเอียดที่ทางเข้ารูปปั้นสิงโต หัวหน้าทีมอาธีน่า อ่า เอ่อ ที่รูปปั้นสิงโตเหรอ มันคือตรงไหนเนี่ย ผมเคยผ่านมาไหมเนี่ย ไหนขอดูอันนี้หน่อยดิ เฮ้ย โอ้โห บ้าเอ้ย เห็นอยู่ข้างใน ไม่นึกว่าจะออกมา ไม่นึกจะออกมาอันนี้ อื้อหือ เอาดิ ยังไง เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ มา ขอ เคาน์เตอร์หน่อย โอ้โห บ้าเอ้ย มา ขอ ขอตีมาดิ โอ้โห แม่งเอ้ย เอ้ย เออ โอ้โห บ้าเอ้ย อืม โดน เออ หือ เกือบตาย มัวแต่รอแพรรี่ ไอ้บ้าเอ้ย แหม มันดักอยู่ข้างในนะฮะ อ๋อ มันเป็นกับดัก ไอ้บ้าเอ้ย ก็ว่าทำไมมันรออยู่ข้างในวะ นี่คืออะไร กล่อง อืม ตุ้ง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  ได้ของอะไรมาบ้างก็ไม่รู้เนี่ย วัสดุในการผลิตนาโน เฮ้ย บิตคอยน์นะฮะ แสดงว่ามันมีแบบขาดแน่เลยแบบว่ามีไม่พอ ถ้าเราไม่ฟาร์มก็คือไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย กระจกพวกนี้เราตีได้ไหม น่ามีแค่ตรงนั้นตีไม่ได้เนี่ย โอเค น่าหมดแล้วเนาะ ตรงนี้ ไม่น่ามีอะไรแล้ว ผมกลับแล้ว โอเค เดี๋ยวผมอาจจะต้องขอ เอ่อ ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พอดี เอ่อ มีเหตุฉุกเฉินนิดนึง อาจต้อง อ่า ปิดคลิปเร็วนิดนึงนะฮะ แล้วก็เพื่อที่คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปด้วยนะครับผม ผมอาจจะต้องขอตัวไปทำธุระนิดนึงเลย ต้องปิดเร็วนะฮะ ปกติผมจะอัดนานกว่านี้ <laughs> ก็เถอะนะ ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะไม่ว่ากันนะ สำหรับคลิปนี้ก็เราได้ตีบอสไปตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็ เอ่อ อาจจะแบบเดินเรื่องราวไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปหน้าให้แบบเดินเรื่องราวได้เยอะกว่านี้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ อ่า ขอจากไปด้วยการโพสท่าเลยแล้วกันนะ อืม ไหนดูซิมีท่าอะไรบ้าง โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจากลาไปพร้อมกับ เอ่อ น้องอีฟของเรานะฮะ แหม เป็นการ เอ่อ โพสท่าที่น่ารักจริงๆนะฮะ อ่า ซ่อน ยู ไอ ได้ไหมเนี่ย อ่า โอเค เหมือนจริงๆมันมีแบบถือกล้องถ่ายเซลฟี่ด้วยนะ แต่ผมไม่รู้กดยังไง เดี๋ยวลองไปหาวิธีนะฮะ ตอนนี้ก็ อ่า เอาแบบนี้ไปก่อนนะฮะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากมายหลายโขเลยนะ ก็ อ่า ถ้ามีอะไรติชมก็พิมพ์ได้ฮะ ในคอมเมนต์ไม่ต้องเกรงใจเลยนะครับผม พิมพ์กันได้ แล้วผมก็มีช่องบน Twitch ด้วยนะฮะ ก็สามารถไปติดตามกันได้ ผมก็จะไลฟ์เล่นกับเพื่อน ช่องนี้ก็จะเป็นไลฟ์แนวเล่นคนเดียวเล่นเนื้อเรื่องซะส่วนใหญ่นะครับผม ขอบคุณกันมากที่รับชมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจากลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
돌아가긴 싫어 나 먼 곳을 볼래. Society 뿌옇게 보이는 세상에 차는 네.